ทบห้านะคะได้เคยนำเสนอภาพการทำลายป่าไม้ให้เห็นถึงผลกระทบในวงกว้างต่อสิ่งแวดล้อมไปแล้วค่ะในวันนี้ทีมข่าวททบห้าจะไปติดตามบทบาทการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของทหารพรานกับการใช้พลังงานทดแทนเพื่อเสริมภารกิจด้านความมั่นคงติดตามจากรายงานค่ะ
ใบพัดของกังหันที่หมุนตามแรงลมเพื่อรับกระแสลมเปลี่ยนพลังงานจลน์เป็นพลังงานกลนำแปลงเป็นกระแสไฟฟ้าพลังงานไฟ สองร้อย วัตต์สะสมลงแบตเตอรี่สำรองไว้ใช้ในกิจการทหารบริเวณฐานปฏิบัติการผาตั้งกองร้อยทหารพรานที่ สามหกศูนย์หก กรมทหารพรานที่ สามสิบหก อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับการติดตั้งและทดลองดำเนินการตามโครงการการพัฒนาพลังงานทดแทนเพื่อความมั่นคงและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของคณะนักวิจัยเครือข่ายวิจัยเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ภาคเหนือตอนบนสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหลังพบว่าทหารและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนห่างไกลอย่างประสบปัญหาการขาดแคลนไฟฟ้าเพื่อสนับสนุนภารกิจความมั่นคงทั้งการติดต่อโดยวิทยุสื่อสารระหว่างฐานปฏิบัติการกับหน่วยหลักเพื่อการรายงานสถานการณ์ตามแนวชายแดนอย่างถูกต้องฉับพลันและการใช้งานระบบอินเทอร์เน็ตรวมถึงการให้แสงสว่าง
คือถ้าเรามีพลังงานทดแทนอันนี้ได้หมดเนี่ยเราสามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือถ้าฝนตกแสงอาทิตย์ใช้ไม่ได้เราก็ใช้กัง มันก็จะเกิดพายุมีกังหันลมก็ทำงานเราก็ใช้ลมชดเชยได้ถ้าตรงไหนมีน้ำอย่างพื้นที่ตรงนี้ไม่มีน้ำเราก็ใช้ได้แค่สองอย่าง คือเซลล์แสงอาทิตย์กับ พลังงานลม ก็สามารถทำให้การติดต่อสื่อสารของเราเนี่ยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้ กำลังพลที่อยู่ฐานเนี่ยก็มีความมั่นใจในการที่จะร้องขอความช่วยเหลือจาก หน่วยเหนือหรือผู้บัญชาได้ สมเด็จพระเทพอยากให้เอาพลังงานน้ำเนี่ยมา ชดเชย แสงแดดกับพลังงานลมด้วยถ้าถ้ามีน้ำไหลตลอดปีเนี่ยไม่อยากให้ไหลทิ้งไป
ถึงแม้ฐานต่างๆจะมีการใช้แผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แต่ก็ยังพบปัญหาในฤดูฝนที่ไฟฟ้าไม่เพียงพอต่อความต้องการของภารกิจคณะนักวิจัยจึงได้ออกสำรวจพื้นที่ตั้งฐานปฏิบัติการทหารในจังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้ง สิบหก ฐานอีกทั้งหน่วยพิทักษ์ป่า สิบ หน่วยพบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เหมาะสมในการติดตั้งเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก่อนขยายผลสู่ชุมชนในพื้นที่ให้ได้ใช้งานอีกด้วย
จะเป็นช่วงที่เขาประสบปัญหาค่อนข้างจะมากเพราะว่าแม่ฮ่องสอนเป็นเมืองสามหมอก นะครับ ช่วงฤดูฝนนั้นโซลาร์เซลล์นี้จะใช้ไม่ค่อยได้ผลงั้นเราก็มานั่งคิดเรามานั่งคุยกันว่าเราจะทำอย่างไรถ้ามีลมเราก็จะออกแบบกังหันลมถ้ามีน้ำเราก็จะออกแบบกังหันน้ำเพราะฉะนั้นโครงการนี้ เทคโนโลยีที่ออกแบบนั้นจะไม่เหมือนกัน ทุกฐานนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ แต่อันหนึ่งที่เป็นพื้นฐานก็คือเอ่อจะใช้พลังงานแบบประหยัดที่สุด และให้มีประสิทธิภาพที่สุด บนฐานของเศรษฐกิจพอเพียง
นอกจากมีการนำพลังงานลมมาใช้เป็นพลังงานทดแทนในการสร้างกระแสไฟฟ้า เพื่อใช้งานในฐานปฏิบัติการผาตั้งแล้วนะคะ การนำกังหันน้ำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนในการสร้างกระแสไฟ เพื่อใช้งานในฐานปฏิบัติการแม่ตีแห่งนี้ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ภูมิประเทศของฐานปฏิบัติการแม่ตีกองร้อยทหารพรานที่ สามหกศูนย์หนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่เลียบแม่น้ำสารวินยิ่งมีความเหมาะสม เมื่อพบว่าฐานดังกล่าวยังมีแหล่งน้ำธรรมชาติไหลผ่าน ก่อนลงสู่แม่น้ำสารวินในเบื้องหน้า คณะนักวิจัยจึงได้ร่วมกับทหารพรานที่ผ่านการอบรม ให้มีทักษะในการใช้งานเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า ในการติดตั้งกังหันน้ำหรือ water wheel ขึ้น โดยให้กังหันรับน้ำจากลำห้วยเป็นแรงขับ เพื่อสร้างพลังไฟฟ้า โดยสามารถผลิตกระแสไฟได้ถึง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กิโลวัตต์ ลดปัญหากำลังไฟที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์ไม่เพียงพอใช้งาน และยังสามารถให้แสงสว่างจากหลอดไฟ แอล อี ดี ได้กว่า เจ็ดสิบ หลังคาเรือน เมื่อมองภาพรวมประโยชน์สูงสุดของโครงการพลังงานทดแทนนี้ จึงไม่เพียงสร้างเสริมภารกิจด้านความมั่นคงเท่านั้น แต่ยังเป็นกุศโลบายในการพลิกฟื้น ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าให้คืนกลับมาด้วย ธิรถาชวาเขตถ่ายภาพ ธิดารีสายสว่าง รายงาน
ค่ะและช่วงนี้นะคะเราจะ